สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมโบรู Challenger วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวหมวก FAST นะครับของทางร้าน Parallax นะครับเกียร์ดีมีคุณภาพตรงที่ร้าน Parallax นะครับอยากได้หมวกสวยๆอย่างนี้ก็ติดต่อที่ร้าน Parallax กันได้เลยนะครับผมทุกอย่างนะครับผมได้เอามารีวิวกันหมดแล้วยกเว้นอย่างเดียวนะครับก็คือหมวก FAST ที่ผมใช้งานนี่แหละนะฮะก็คือผมยังไม่เคยเอามารีวิวเลยผมใช้รุ่นอะไรมันชื่ออะไรนะครับหรือเอามาจากที่ไหนก็ยังไม่มีใครรู้นะครับก็วันนี้แหละครับเราจะได้นำมารีวิวกันนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าเจ้าหมวก FAST ตัวนี้นะครับมันมีชื่อว่า TMC Maritime Helmet นะครับซึ่งผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมถึงไม่ใช้ชื่อ FAST นะครับแต่ใช้ชื่อว่า Maritime นั่นสิ <laughs> ซึ่งเจ้าตัวหมวกตัวนี้นะครับก็ทำมาเนี่ยก็คือความหนาเนี่ยอยู่ที่ 8 มิลลิเมตรนะครับแล้ว texture ของหมวกนะครับจริงๆเนี่ยมันจะมีสี texture หมวกนะแต่ว่าคือผมใส่เจ้าผ้าคลุมหมวกปิดเอาไว้นะครับก็เลยไม่เห็นนะฮะแต่คือจริงๆเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะมี texture ที่สวยงามมากมันจะเป็นแบบตะปุ่มตะป่ำขรุขระเล็กน้อยนะครับเพื่อความสวยงามนะครับถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะแป้นหมวกที่ให้มาตรงนี้นะครับเขาทำมาจากอลูมิเนียม CNC นะครับ anodization มาแล้วนะครับแล้วก็มาพร้อมกับสายบันจี้นะครับสายบันจี้คืออะไรนะฮะนี่ฮะไอสายด้านหน้าที่มันเกี่ยวๆอยู่ตรงนี้นะฮะเนี่ยแหละคือสายบันจี้นะครับ ดีดเป็นกีตาร์ดีดเป็นเบสเลย <laughs> เจ้าหมวกตัวนี้นะครับมาพร้อมกับสาย suspension นะครับผมก็คือระบบการกันสะเทือนนะครับตรงท้ายทอยตรงนี้เนี่ยก็สามารถปรับได้นะครับเพื่อความกระชับของหัวเรานั่นเองและด้านในนะครับ มาพร้อมกับ EPP pad อยู่ด้านในนะฮะก็ถือว่าใส่สบายมากๆเลยนะครับแล้วมีการกันสะเทือนด้วยอีก บอกนิดเดียวว่าเป็นหมวกที่รู้สึกว่าสุดยอดมากๆเลยหมวกที่ผมเซตมานะครับก็ไม่ได้เซตมาแบบฟูฟ่องนะครับแบบฟูแบบ high-end ไปเลยแบบหนักหัวขนาดนั้นก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับอันนี้ก็แค่เซตแบบพอประมาณนะครับแบบว่าพอดูสวยๆพอดูเต็มๆนิดนึงนะฮะอุปกรณ์เซตพวกนี้นะครับก็จัดที่ร้าน Parallax เช่นเคยเหมือนกันนะครับผมก็จะมีแว่นนะครับแว่นป้องกันแล้วก็หูฟังนะครับแท็กสกายนะครับตัวนี้เนี่ยแนะนำเลยนะครับสามารถยิงปืนจริงได้นะครับก็ผมก็ได้ใช้หูฟังตัวนี้เนี่ยไปลองยิงปืนจริงมาแล้วนะครับถือว่าโอ้โหป้องกันซับเสียงได้ดีมากนะครับไฟติดหมวกนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับก็คือเอาไว้กัน D9 นะฮะก็คือเพื่อนเนี่ยชอบยิง D9 ด้านหลังมานะครับผมเลยต้องมีไฟตัวนี้มาติดที่ด้านหลังเพราะว่ากันโดน D9 นั่นเองหมวกตัวนี้นะครับจริงๆเนี่ยมันเป็นสีเทานะครับผมเลยเลือกซื้อผ้าคลุมหมวกของ Multicam นะครับมาคลุมนะครับเพื่อที่จะให้เข้ากับเวส Multicam ผมจะได้ไม่ต้องซื้อหมวกฟ้าตัวใหม่นะครับก็แค่มีผ้า Multicam มาปิดเนี่ยก็ถือว่า อยู่รอดแล้วเหมือนกันนะถือว่าสวยๆเลยนะครับขาในนะครับก็ใส่อะแดปเตอร์ติดกับกล้อง GoPro ไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ถือว่ามันจะได้ดูแบบมีความแบบ full เป็นความเป็น tactical มากยิ่งขึ้นนะครับผม ก็ใครที่สนใจเจ้าหมวก Fast ตัวนี้นะครับ ก็ติดต่อที่ร้าน Parallax กันได้เลยนะครับผมนะก็ชุดเกียร์ดีมีคุณภาพนะครับ หาหมวกสวยๆ ของแต่งหมวกทุกอย่างนะครับ ก็มาจากร้าน Parallax ทั้งหมดเลยนะครับผมก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อกันได้เลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง Challenger นะครับผมอีหมวกหล่นเอาไว้เจอกันครั้งหน้ามาดูและสนุกไปกันนะครับ บ๊ายบายไว้เจอกันครับผม